สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ขายกับข้าวรถพุ่มพวง วันนี้หยุดก็เลยนำสินค้าที่เหลืออยู่ในรถพุ่มพวงมาทำกับข้าว วันนี้จะมาแกงส้มปลากระพงกับฟักเขียว ผักนี้แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เครื่องแกงเราก็ตำเอง เผ็ดตามชอบ ตั้งน้ำให้ร้อน พอน้ำร้อนเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปละลาย เมื่อเครื่องแกงละลายดีแล้ว น้ำเดือดเราก็ใส่ปลากระพงลงไปค่ะ ไม่ต้องไปคนนะ ปล่อยให้เขาสุกเอง จะได้ไม่คาว ก็รอน้ำเดือด พอน้ำเดือดเราก็ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็รสดี ชูรส น้ำตาล ตามด้วยน้ำปลา ทีนี้ก็ใส่ฟักเขียวที่เราเตรียมไว้ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ได้หมดนะ จะเป็นผักรวมก็ได้ ทีนี้ก็จะรอให้ฟักเขียวใกล้สุก เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป ช่องนี้เป็นช่องบ้านๆ จ้ะทุกคน อาชีพทุกวันนี้ก็ทำสวนทุเรียนแล้วก็ขายกับข้าวรถพุ่มพวง บางวันมีเวลาก็สลับทำกันไปบ้าง พอฟักเขียวใกล้จะสุกเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปได้เลยค่ะ เปรี้ยวตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยว เผ็ด เค็ม จะออกหวานนิดหน่อย มีฟองก็ตักฟองออก ดูถ้าฟักเขียวสุกได้แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย แค่นี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะคะ ก็วันนี้ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ